บวันนี้เย็นวันศุกร์นะครับ สินค้าของเราวันนี้จะเป็น ซี บี ของค่าย Honda นะครับ เป็นตัว หกห้าศูนย์ สี่สูบเรียงนะครับ เป็นสีหายากหรือว่าสี Tricolor นะครับคศคันนี้เป็นคศสองพันสิบห้า นะครับ รถใสๆนะครับผม เดี๋ยวดูตัวรถรอบคันก่อนนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแต่งมานะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกยาวนะครับผมยางหน้าหลังประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือเบรกมือคลัตช์แต่งเป็นสีแดงนะครับเลขไมล์วิ่งมาแล้วเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สามหมื่นสองร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับผมบอกเลยว่าเครื่องอึดเครื่องแรงนี่ผมแนะนำเป็น Honda ของค่ายนี้เลยนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ ครับเสียงเครื่องปกตินะครับเสียงท่อลั่นๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับใครที่หารถคู่ใจอยู่สไตล์สี่สูบอะแนะนำคันนี้เลยครับ ซี บี หกห้าศูนย์ สี Tricolor คันนี้นะครับคศสองพันสิบห้า ครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามโดยตรงที่ฟิล์มมอเตอร์ไบค์แอดคาร์ได้เลยหรือติดต่อผ่านเซลล์ทางร้านได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ